นี่นะ ไหน ยางแบนครับ
ไปที่ปั๊มเนี่ย
ครับ
ปั๊มปั๊ม
ปั๊มเนี่ย อืม ไหนอ๋อเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง นี่ครับ ยางรั่วไอ้ยางแบนครับร้อนครับ ไม่รู้เป็นอะไร นี่ครับ กดไลค์นะดูโฆษณาหามันรถด้วยด้วย
โอ้ รถเป็นอะไร
รถยางไม่รู้ยางแบนนะ
ตอน ตอนแรกมันไม่แบนล่ะ
ใช่เพราะว่า
ทำไม
ออกมานะมันสายปุ๊บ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 ถ้าวิ่งรถเร็วอ่ะมันจะล้มทันทีเลย คว่ำ
รถยางรั่วล้อหน้าใช่ไหม
ไม่รู้รั่วหรือไม่รู้ไม่รู้ เข้าศูนย์อีกแล้ว
โชคดีนะที่ที่รั่วแล้วแล้วร้านซ่อมอยู่ใกล้ๆถือว่าโชคดีอยู่
เหรอ อืม
ให้ท่านต้องดูข้างไหนมีปะยางไหมหรือมีอะไรไหม ดีนะที่มีร้านซ่อมอยู่นี่ไม่งั้นแย่เลย เดี๋ยวผมติดเกียร์รถก่อน แล้ว นี่กูรู้ได้ไงว่ารถยางรั่วรู้ตอนไหนมันรู้สึกตัวตอนไหน
รู้ว่ามันสะบัดไง
ตอนไหน
ที่มันสะบัด
ตอนที่จอดร้านขายไก่ย่างทอดนะวะตอนที่เราใส่ชุดเสื้อบนนะวะ
ไม่รู้ออกมาตอนที่นะอ่าตอนมันออกมาแล้วมันสะบัด ข้างหน้ามันสะบัด
เออ ทำไมไม่โทรบอกแต่แรก
โอ้ยการจะจอดอยู่
ปล่อยให้ผมขับรถมาตั้งไกล
โอ้ยกะว่าจะเปิดเอาโทรศัพท์แล้วโทร
รู้ไหมผมขับย้อน
อ่า
มาเนี่ย
น้องๆสู้ๆนะฮะ นัทมนนะฮะหัวใจพลังบวก
ล้อหลังขึ้นสูงก็ถ้าล้อหลังถ้าล้อหลังรั่วนี่ยากเลยนะงานเข้าเลยนะ
อือ
ขับรถไปไม่ไกลเลย
ใช่
ถ้าล้อหลัง